สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงนา โอ้โห แม่ย่า หดหัวหดสวน เป็นทุ่งนา ขึ้นมาเสียบน้ำร้อน
เบิ่งดูเขียดให้บ่ได้หะ
ไส
ไปสิแกง
จะแกงเขียดพี่น้องเอ้ย
แกหน้าไว้
ขี่ตะเวนกำลังขึ้น ตื่นกันตั้งแต่ตีสาม บักหำน้อยเฮ็ดเส้นน้องเหนือ สิมาแกงเขียดให้เพิ่น เขามาไว้ให้มื้อใดเออสู้เขียดนี่นะ หายาย
ฮะ
แช่ตู้เย็นมื้อใด
แช่ตู้เย็นหลายมื้อเลย
ก่อนวันศีลบ่
ฮะ
ก่อนวันศีลติ
ยังก็
ก่อนวันศีลบ่
เออจะเฮิงแหละแต่ก่อนถูก แต่ก่อนนั้นที่
อืม เขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
แต่เขาแช่หูแหละ
เขียดน้อยเขียดข้าวค่ำ ฮะ
ห้องน้ำใส่นั่นแหละบ่เนาะ
เต็มแล้ว ห้องน้ำบ่เต็ม
น้ำ
พอมันซักผ้าได้อยู่พุ่นน่ะ
ซักผ้า
หมอจะบ่ได้นอนเบิดคืนบ่วะ
มันบอกแห้งเนาะ เป็นรถเสีย
คืนแรกก็ไม่ได้นอนทั้งคืนไอ้แสบ ไอ้แสบน้อย สี่ทุ่มฮอดตีสามพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดเส้น บาดนี้ก็ ตีสามฮอดตีห้าอีกลูก คันลุกมาแล้วก็มันแง่นแง่น อีหลีอะโล
เราเดินนะ เราเดินเดินคือไปใส่เก็บใส่อันนี้ก่อน เอามาตัดแท้
ตัดเลยดิ
เปิดขึ้นไปเปิดเถอะบ่
เสียงใดเพิ่นก็ สำเสียงเครื่องบิน
ปานเสียงยิง เครื่องบินป้าน
อืม สิแกงเขียดน้อย
แต่เขาเขาใส่แต่เขาท่านในลูกคนแหละ
อืม
มันผ่านไปไฟอีกว่ะ เออ เออ
ล้างขวดนมเด้อจะได้ อันน่ะ เดี๋ยวเพิ่นอยากอีก
เบิดเลยได้หัน
ขวดนมเบิดแล้วนะหั่นน่ะ
มัน นี่ยังใส่ได้ฮะ อาปากเลยได้ที่ อาปากห้าคน
อ้าปากอีกแล้วแม่ดองว่ะ
ฮะ
อ้าปากสำลูกนกพี่น้องเอ้ย มันเกินโควตาแล้วน้องเหนือ
กินอยู่เมื่อคืน
กินอยู่เบิดมื้อกินอยู่เบิดคืน
แต่ถ้าก็คุย
<laughs>
เนาะ อันนี้แหละง่วงมันยังมีผักผ่อนว่ามันนอนมันบริกินตลอด
โอ้
นอนก็บ่ไปนอน
วางด้วยหยาว่าเอาไปหน่อย
ก็ดีพี่น้องไม่เลิกย่านแล้ว
<laughs>
ย่านบ่าพ้นเนื้อพ้นไตเลย
อืม
มาท่านว่าย่านไปแล้วกิน
อืม
กินอยู่เบิดคืนง่วงมันยังมีความผัก
<laughs>
อันนี้ตี
งัวมันยังความปากหยาว่ะ
ผักกับบ่ผักหายมามันกินหายมามันกินโลด
เอกแล้วมันเพิ่นได้กินแล้วนะเดี๋ยวนี้
อืม ง่วงมันยังนอน
โอ้อยู่ข้างล่างเขาก็ไม่ใหญ่
อันนี้มันนอนบ่ได้เลยบ่ได้กิน บ่มีความพักผ่อน
เอาไปล้างดูน้ำแล้วก็ จะเอาน้ำลงไปกำลังต้มอยู่น้ำร้อน
เออ มันมันเย็นเลยบ่รู้ได้แหละ
บรรยากาศอยู่เที่ยงหน้าเพิ่นมื้อนี้โอ้สิแกงเขียดได้จะสิเมื่อ
อืม อยากกินก่อน
โอ้
มันมันช่วยมาจะค่อยทางเนาะ
อืม
ยังมันยากทาง
งัวแพ่นน่ะสุ
งัวเขาอันนั้นเนี่ยเขาตั้งตา
อืม
อยู่ก็นั่น
เสียงใดก็ส่ำเสียงเครื่องบิน
เครื่องบิน
อืมอีหลีนั่นแหละ
อยู่บ้านกับบริดังปานนี้ได้
อ้าปากบ่นั่นน่ะ
กินนี่แหละ อุ้ยยอมแล้ว
มันจะเกิน
ล้างอยู่เทิงบ่
มันจะเกิน
เป็นจั่งใดพ่อมือใหม่คะ
อืมไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
โอ้ย
มันจะเกินนะ
ได้ล้างขวดนมมันพูอืม ล้างให้มันสะอาด ก็ไปลวกน้ำร้อน
สิเอาตัวไหน ต้มน้ำห้อนตารางเอาขึ้นมาต้มบ่
เราต้มให้แล้ว
เออ
เกินไป ว่าสินอนเด้อ
ฮะ
เตรียมสิพักผ่อนอีกแล้วกลางเว้นนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องอันนี้มันเนาะ ต้องให้มันนอนเนาะหยอกมันบอก เพราะว่าอยากหยอกแล้วเราก็อยากพักผ่อนคือกันเฮ้ย
สิพักคือกันเฮ้ยพัก
ไปหยอกมันเลย หยอกมันก็บ่พังดอกมันสินอนเลย
อืม
นอนสิช่วยเขาเลยนอนน้ำตามือแรงอีก
ใช่กระเบื้อง
มันสิกวนคน
<laughs> ย่าเพิ่นยอมคืนแรก <laughs> เอาเว้าแล้ว
เออกินก็กินโพดเว้ย
ปูน
ไปเห็นเด้อ
เข้าหมอให้กินสุกสองชั่วโมงหมอฟาดสองชั่วโมงกินสองเถื่อชั่วโมงกินสองเถื่อนะ
ใครละบ่ชั่วโมงหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อก็มีพี่น้องเอ้ย
ชั่วโมงกินสองเถื่อสามเถื่อ
กิน
คันมันคันมันแอกแอกคันเราบ่ให้มันกินมันก็ไห้
อ้าปากคือลูกนกนี่เนาะ
เอกเอก อ้าปากคือลูกนกก็จำเป็นก็ต้องให้
มันหิว
บ้านนาบ้านสองชั่วโมงบ่
กินพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วนั่นย้านแหลกๆอยู่เดี๋ยวนี้
ยังป้อนข้าวอยู่บ่นี่นะ
เออป้อนเขาแล้วมันจะสิบ่กินมันจะสิบ่โส
ป้อนข้าวอยู่นี่นะบ่
มันสินอนแล้วมันได้อิ่มท้องมันบัดนี้
ได้ได้กินนมแน่บ่
อืม
ได้กินข้าวแน่แล้วก็นอน
นอนแล้วบัดนี้อันนี้มันเหี่ยวมันหายที่
พิจารณาใหม่เลย บ้าน
เออ
ป้อนเขาเลยว่าซะ
มีคนบ่อยู่นี่บ่
ฟังฟังดูพี่น้องย่า
ตักป้อนแล้วเนาะ
น่ะ
เออ
ป้อนเห็ดใส่แอ้อีกแหละ
ได้กินดีแล้วนี่นะ
เออเดี๋ยวทาลูกทาทาทา
ก่อนยังบ่ก็กินแล้วบ่หิวเว้ย
อืม
กินอีแล้วนี่ไม่ได้อาปากนี่นะบ่ได้กินได้ให้ได้นี่จั่นเขาอีกแล้วนี่นะ
มันเกิดมาคืนนี้แล้วบ่
น่ะ
จั่นแล้วก็เพิ่นให้นะ
บ่ได้กินนี่จั่นเขาอีกแล้วนี่นะโอ้ปากสวบหันสวบนี่อยู่ เอ้า
อันมันตั้งลูกมันแก่ มันหายที่ไหน เมื่อไหร่หายสีเศร้าอยู่บนหา
บ่เฮ็ดจนแม่พ่อบ่มานอน
ให้มันหายอันเทิงๆนี่ โอ้ยมันบ่เช้านะเฮาว่าคนนี่นะ ไม่ได้กินซะก่อนจังสิเช้านี่นะ
คันได้คันได้นมเข้าปากแล้วมันหยุด มันน่ะ
กินซะก่อนเออ ก็ไม่ได้กินเลยแม่น
เอาไปดูดนมแม่มันบ่ดูในดอกตอนมานอนน่ะ ให้ดูดได้บ่
แม่มันบ่อยากให้กินเพราะมันเจ็บท้อง
อืม
ได้เอ็นนั่นอยู่บ่จ๊ะ
มาแล้วก็ลายตูแท้ มาเนี่ย
เจ้าเจ็บท้องจังดูดอีกเนาะ
มันคือหมาเหมือนกัน
หนาวพี่น้องน้ำห้อง <coughs>
เย็นละเนาะ
บ่ได้แล้วมื้อนี้ต้องถอยผ้าห่มมาใหม่แล้วมื้อนี้ได้
บ่ไหวได้บ่
โอ้โหนะ
อืม
เออผมอยู่บ้านแหละ
เออโฮมอยู่บ้านเลยแล้ว บ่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 อดเอาอดเอาอดเอา อย่าอดบ่ได้บ่ อดบ่ได้บ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ฮู้จักว่าถ่ายได้
โอ้ แล้วเราจะได้กินกระถา
เออเฮ้ยมันสิตาบ่โหอันหาปากสวบอันนั้นสวบอันนี้อยู่ตั้งหิวนี่สิ
ปลาลูกหกบ่
คือนกอันกระโดด
ต้องขวดนมมาลวกก่อนจึงส่งได้
หาปากกองกองกองเออ
ลงไปเบิ่งตารางกันไปหน่อยบัดโอ๊ยอันนี้นะที่นอนย่า
ปลาผักบัวมาใส่แกงนี่
ย่าน้อยย่าใหญ่แล้วก็ในดองพังนะ
บ่บ่บ่หายเลยได้เพิ่นหายเลยได้บาทนี่หายเลยได้บาทนี่คนยังนี่หายเลยได้เนี่ย
ขวดนมมันมีจักอันเดี๋ยวนี้เอามาใส่มันจักหกเจ็ดอันมึงดูขี่ตะเวนกำลังขึ้นไอ้เติ้นคือบ่ปานนี้หำบ่บ่ปิดบ่ไพ่ตารางนี่นะ
นี่เลยแล้วมันแจ้งนะ
ปิดไพ่ตารางเด้อยายจ่อยเอ้ย
แจ้งเลยเฮ้ยมันเหลื่อมตาบ่บ่บ่
น่านกลางคืนละเฮ็ดหมู่
อีเบิ่งนี่อันนี้บ่หาจวบอัน
เบิ่งเอาเด้อป้าลุงเอ้ย
หาในจวบอันนั้นอันนี้เบิ่งแน่ผู้
คือลูกนกนี่เออ
ฮะ เออ
เว้าแล้วเถียงย่า
เออเออบ่ว่า
ดื้อบ่
เออ
ผู้บ่รู้สายหัวเฮ็ดนะอะเต็งเต็งอะเต็งเต็งสิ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 งเอ้าบ่ดูอ้าปากก็คือลูกนกในความเพิ่นหิวนะ
นั่นน่ะ โอ้ยเราเห็นแต่ลูกนกนกเออลูกกระโดดหั่นเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งย่าสิไปหาตั๊กแตนมาให้มันกินก่อนลูกนกน้อยนี่ฮะ
ลูกนกกระโดดหั่นเด้ เออ เออคือบ่
หือหือบ่กินบ่ตั๊กแตนน่ะหือว่าซั่น
เออคือบ่ว่า
เป็นจั่งใดล่ะหัวค่ำนี่ย่าก็เอาโคมเยืองอย่าให้มันตื่น
ได้กบบ่
เด็ดกบส่องเบิ่งหลานอยู่ในมุ้งหลาน
ได้กบ
นอนนอนอิ่มนอนลูกเมื่อเชยผมเมียนเลย
อืมหญ้าไต่กบบ่
โอ้ย
ไปปั่นอีกบ่
อืมเออย่าไต่กบเอาไปพัน
<laughs> ปั่นไปปั่นอีก
ข้างไข่บ่ได้ก็สู้เฮานะ
อืมไปไปเก็บไปปั่นอีกแล้วบ่
ว่าข้างไข่เจ้าเยื้อง
ว่ากันเว้านะ
เจ้าเอาเอาโคมเยื้องหลานเมื่อคืนนี่เห่อแฮงเป็นจั่งใดมันเฮ็ดฤทธิ์จนบ่ได้นอนเร็วเร็วๆพ่อเอ้ยฟ้าวล้าง
เออ อันบ่ทันใจนี่เราเดี๋ยวจั่นเขาอีกได้นี่นะตอนนี้ยังอันอันนั้นพาผ้าห่ม
อืม อืม
กกผ้าห่มอยู่นี่นี่ <laughs> เบิ่งแน่น่ะ
อืมเบิ่งแหน่ป้าลุงเอ้ยบักแสบน้อยนั่นน่ะน่ะ
วันว่า
เจ็บหน่อย
น้องธันวาของป้าลุงรอครับรอรอครับผ้าอ้อมจะไม่มีแล้วนะสี่โหลนะลูก
อืม
ไม่มีอะไรเลยบ่
อืมผ้าอ้อมหมดแล้วนะครับ
มีแต่ขี้กับเหี่ยวบ่
มีแต่ขี้
ขี้กับเหี่ยวแล้วก็บ่มีหยังแล้วบัดนี้
อืม
เอออันนั้นน่ะ
หิวนะคะพี่น้องหายนะหิว
บาดนี้หายเลยได้บาดนี้
นี่เด้พื้นนี่นะในดองเอ้ยสิยากหยัง
กินแล้วก็หายแล้วบัดนี้
เป็ดน่ะก็อาบน้ำอยู่เบิดคืนเนาะ ต่วมต่วมอยู่
เออสุดพัดหินแล้วไป
เออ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 พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า หิวแล้วเลอะหิวแล้วนะ สบายดีสบายดี
เป็นจังได
แม่ย่าเพิ่นยอม <laughs> คืนแรกแม่ย่ายอมแล้วไอ้ธันวา
ย่างก็ทำมันหายมันบ่นั่ง บ่หายคือเก่าหมอบ่ได้กิน
ตื่นมาก็แบ่งหน้าที่กันเนาะ
ย่างก็หายคือเก่า
ไปแล้วสบายดี